การป้องกันโรคติดต่อในเด็กก้าวสำคัญของประเทศไทย ในยุคที่โรคติดต่อยังคงเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพของเด็ก และการเข้าถึงวัคซีนป้องกันโรค ยังเป็นประเด็นสำคัญประเทศไทย ได้ทำก้าวกระโดดในการขยายสิทธิประโยชน์การรับวัคซีนให้กับเด็กเล็ก โดยเฉพาะวัคซีน PCV ที่ป้องกันโรคปอดอักเสบ และเยื่อหุ้มสมองอักเสบ และวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ซึ่งมีผลต่อการลดอัตราการเสียชีวิตและการเจ็บป่วยในเด็กอย่างมีนัยสำคัญแต่ที่น่าสนใจคือการขยายกลุ่มเป้าหมาย ในการให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ จากเด็กอายุ หก เดือน ต่ำกว่า สาม ปี เป็นอายุต่ำกว่า ห้า ปี ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงนโยบายนี้ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันโรคในเด็กเท่านั้นแต่ยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลของรัฐอีกด้วย แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสงสัย การใช้ข้อมูลชีวภาพในการยืนยันตัวตนของแรงงานต่างด้าว เพื่อเข้าถึงบริการสุขภาพได้สะดวก ซึ่งถูกนำร่องใน สิบ จังหวัดและขยายไปยัง ยี่สิบเก้า จังหวัดยกขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังและควบคุมโรคในพื้นที่เสี่ยงแต่คำถามที่น่าสนใจคือข้อมูลเหล่านี้จะถูกใช้เพื่อประโยชน์อื่นๆ หรือไม่เช่นการเชื่อมโยงกับการทำประกันสุขภาพต่างด้าว ซึ่งนายพัฒนาได้ยืนยันว่า หากทุกอย่างพร้อมข้อมูลเหล่านี้ อาจถูกนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปแต่ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลเป็นสำคัญ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักลืมแนวโน้มของโรคไข้หวัดใหญ่และโรคทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV ยังคงสูง โดยเฉพาะในเด็กเล็ก และผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้ประชาชนต้องดูแลสุขภาพอย่างมากขึ้น โดยหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดและรีบพบแพทย์ หากมีอาการไข้ไอหรือหอบเหนื่อยเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อน คำถามที่น่าสนใจ การปรับปรุงกฎหมายโรคติดต่อให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน และมาตรฐานสากล ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการจะช่วยให้ประเทศไทยมีเครื่องมือทางกฎหมายที่พร้อมรับมือโรคติดต่อในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือไม่และว่ากันได้เลยว่าการขยายสิทธิประโยชน์การรับวัคซีนให้กับเด็กเล็กจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตและการเจ็บป่วยในเด็กได้จริงหรือเปล่า มาร่วมตอบคำถามเหล่านี้กันในส่วนของความคิดเห็น